สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งในยานเกราะสายพานขนส่งที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ นั่นคือ สองพันยี่สิบห้า M หนึ่งร้อยสิบสาม เราจะพาไปสำรวจรายละเอียดทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะความปลอดภัยจุดเด่นราคาและข้อสรุปของเราไปเริ่มกันเลย เริ่มจากภายนอกก่อนเลย M หนึ่งร้อยสิบสาม รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงรูปลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์และโดดเด่นด้วยทรงเหลี่ยมแบบดั้งเดิมที่พิสูจน์แล้วว่าทนทานและใช้งานได้ดีในสนามรบจริง แต่รุ่นใหม่นี้ได้รับการปรับปรุงอย่างเห็นได้ชัดด้วยแผ่นเกราะแบบ modular ที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ทนต่อกระสุนและแรงระเบิดได้ดีขึ้น รูปทรงด้านหน้ายังถูกออกแบบใหม่ให้มีเหลี่ยมมุมมากขึ้น ช่วยเบี่ยงเบนการโจมตีและเพิ่มความคล่องตัวในการเคลื่อนที่ นอกจากนี้ยังมีไฟเลดสำหรับการเคลื่อนพลในเวลากลางคืนที่สว่างและประหยัดพลังงานยิ่งขึ้น ด้านข้างมาพร้อมกระโปรงเสริมเกราะที่แข็งแรงและระบบสายพานที่ได้รับการพัฒนาใหม่เพื่อความนุ่มนวลในการวิ่งบนพื้นผิวขรุขระ โดยรวมแล้วภายนอกของ M หนึ่งร้อยสิบสาม รุ่นใหม่นี้ยังคงรักษาเอกลักษณ์ไว้แต่เพิ่มความทันสมัยและประสิทธิภาพขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ภายในตัวรถยังคงเน้นความเรียบง่ายและใช้งานจริง แต่เพิ่มความสะดวกสบายขึ้นเล็กน้อย เบาะนั่งสำหรับทหารได้รับการออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระมากขึ้น พร้อมระบบควบคุมอุณหภูมิที่ทำให้การปฏิบัติงานในสภาพอากาศรุนแรงง่ายขึ้น พื้นที่ควบคุมของผู้บังคับการติดตั้งหน้าจอสัมผัสและระบบสื่อสารที่ทันสมัย ช่วยให้การประสานงานราบรื่นและรวดเร็วยิ่งขึ้น ภายในกระทัดรัดใช้งานง่ายพร้อมสำหรับภารกิจทุกรูปแบบ ในด้านสมรรถนะ M หนึ่งร้อยสิบสาม รุ่นนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ไฮบริดดีเซลไฟฟ้าเทอร์โบชาร์จที่ให้กำลังสูงถึง สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้าซึ่งมากกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน สิ่งนี้ช่วยให้ตัวรถเร่งความเร็วได้ดีขึ้นและมีเสียงเบากว่าเดิมโดยเฉพาะในการปฏิบัติการลับ ระบบกันสะเทือนที่พัฒนาใหม่ช่วยให้วิ่งบนพื้นผิวขรุขระได้ดีขึ้น ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และระยะปฏิบัติการใกล้ถึง หกร้อย กิโลเมตร แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งและความยืดหยุ่นในการใช้งานในสนามรบ เรื่องความปลอดภัย M หนึ่งร้อยสิบสาม รุ่นใหม่ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นมันติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุก Active Protection System APS ที่สามารถตรวจจับและสกัดกั้นขีปนาวุธที่ยิงเข้ามาได้ โครงรถมีการออกแบบท้องแบบตัว V V-shape Hull เพื่อกระจายแรงระเบิดจากทุ่นระเบิดใต้ท้องรถ ภายในติดตั้งเบาะรองรับแรงกระแทกเพื่อปกป้องผู้โดยสารจากแรงระเบิด นอกจากนี้ยังมีระบบดับเพลิงอัตโนมัติทั้งในห้องเครื่องยนต์และห้องโดยสาร ช่วยเพิ่มความปลอดภัยทั้งในกรณีถูกโจมตีและเกิดอุบัติเหตุ จุดเด่นที่ทำให้ M หนึ่งร้อยสิบสาม รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า แตกต่างจากคู่แข่งคือความยืดหยุ่นในการใช้งาน ตัวรถออกแบบมาให้รองรับโมดูลเสริมที่สามารถถอดเปลี่ยนได้ง่าย เช่นโมดูลสำหรับขนส่งทหารศูนย์บัญชาการหน่วยพยาบาลหรือแม้แต่ระบบต่อต้านอากาศยาน ซึ่งสามารถเปลี่ยนภารกิจได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง อีกทั้งเครื่องยนต์ไฮบริดยังช่วยประหยัดเชื้อเพลิงและลดเสียงรบกวน ทำให้เหมาะสำหรับการใช้งานที่ต้องการความเงียบและความลับสูง ในส่วนของราคา M หนึ่งร้อยสิบสาม รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ สองจุดสาม ล้านเหรียญสหรัฐต่อคันทั้งนี้ขึ้นอยู่กับรูปแบบการติดตั้งและอุปกรณ์เสริมที่เลือก ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้เมื่อเทียบกับเทคโนโลยี ความปลอดภัยและความยืดหยุ่นที่ยานเกราะรุ่นนี้มอบให้ โดยสรุปแล้ว M หนึ่งร้อยสิบสาม ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความทนทานที่พิสูจน์แล้วกับเทคโนโลยีล้ำสมัย มันพร้อมรองรับภารกิจหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งทหารศูนย์บัญชาการ หรือภารกิจเฉพาะทางต่างๆ ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่เชื่อถือได้สำหรับกองทัพในยุคปัจจุบัน หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆครั้งหน้าขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป